สวัสดีครับ พวกเราทีมตะวันออกกลาง มีสมาชิกทั้งหมด แปด คน โดยแบ่งเป็น สาม ฝ่ายงานดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีมหาทำนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการชั้นปีที่สามค่ะ ในทีมของพวกเรานะคะ ก็จะอยู่ในฝั่งของตะวันออกกลางนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามคน ซึ่งหน้าที่หลักๆนะคะ ก็จะมีเมนิวตองแล้วก็เบสนะคะ ในส่วนของเมนิวเนี่ยจะติดต่อในเรื่องของโรงงาน แล้วก็รวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็ตองเนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการจัดแพลตฟอร์ม ดูแลหน้าที่หลังบ้านลงสินค้าวางขายต่างๆนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะก็คือเบสจะดูแลในเรื่องของการวางระบบหลังบ้านนะคะ แล้วก็ช่วยฝ่ายงานอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของทีม Bizpal นะคะ ตอนนี้ก็คือจะมี สาม รายการค่ะ ที่กำลังจะลงขายใน Amazon ก็คือ เป็นน้ำหอม Sugar Pep ผลิตภัณฑ์น้ำน้ำตาลมะพร้าวและน้ำผึ้งออร์แกนิกจากแบรนด์ Tros และสุดท้ายคือเป็นกาแฟ Coffee M ค่ะ ก็คือเมื่อเราออกมาเป็น Product ที่เราต้องการส่งออกไปแล้วก็คือ Sugar Pep นะคะเราก็จะติดต่อไปทางที่บริษัทคุณแอน ซึ่งคุณแอนเนี่ยเคยมาเป็น guest speaker ให้โครงการของเราในช่วงหนึ่งค่ะ เราก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์จากตัวนี้ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อคุณแอนได้ง่ายกว่าผ่านบริษัทของพี่แพรค่ะ ส่วนตัวกาแฟ Coffee M นะคะ ก็คือเราก็จะโทรติดต่อไปที่เบอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะติดต่อไปที่ฝ่ายต่างประเทศ แล้วก็ให้เราแจ้งจำนวนขั้นต่ำว่าเราต้องการสั่งล็อตแรกเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็เขาจะส่งใบเสนอราคามาพร้อมกับเอกสารที่เราต้องการค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Number One มีหน้าที่รับผิดชอบในด้านการตลาด เราจะเลือกใช้ keyword เพื่อให้ลูกค้าได้มองเห็นสินค้าของเรา เมื่อบวกกับคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เราจะสามารถดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้อย่างดี และการมีโปรโมชั่นจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจซื้อได้มากขึ้น เช่น สินค้าราคาพิเศษ ซื้อเป็นแพ็คคู่จะคุ้มกว่า หรือของสัมมนาคุณพิเศษจากทางร้าน อีกทั้งยังมีกล่องสุ่มสินค้าจากทางร้าน ให้ลูกค้าได้ลุ้นรับ นอกจากนี้ในช่วงเทศกาล ทางร้านจะลงสินค้าให้เหมาะสมกับเทศกาลนั้นๆ พร้อมมอบของขวัญสุดพิเศษจากประเทศไทยให้กับลูกค้า เพื่อสร้างความพึงพอใจ และให้มีการสนับสนุนเราต่อไปค่ะ
เรามีการขายสินค้าบน Amazon โดยที่เราทำการขายสินค้าทั้งหมด สิบสาม ประเทศด้วยกันนะครับ โดยมีหน้าร้านชื่อว่า All About Thai โดยเราจะตั้งตัวเป็นร้านขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับไทย โดยเน้นไปที่ของใช้หรือของสะสมเกี่ยวกับประเทศไทยครับ แต่จะมีสินค้าบางรายการที่เรามีการทดลองขายสินค้า และมีการส่งสินค้าตัวเทสไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อทำการทดลองสินค้า เพื่อนำสินค้าที่ได้ผลส่งออกต่อไปครับ
นอกจากการลงขายสินค้าผ่าน Amazon นะครับ เราได้มีการเข้าไปเจรจากับบริษัท เค พี เอส หรือน้ำตาลครบุรี เพื่อนำน้ำตาลจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัน จากไทยไปขายที่เวียดนาม โดยผ่านบริษัทช็อปคิมเดา มีการขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือแหลมฉบังในเดือนมกราคมนี้ครับ
ในส่วนของออฟไลน์นะครับ สินค้าตัวแรกเลยเป็น product เกี่ยวกับผลไม้ครับ คือมะม่วง soft dry สูตรหวานน้อย ปริมาณการสั่งอยู่ที่จำนวน หนึ่ง ตู้ ยี่สิบ ฟุตครับ ซึ่งณขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการการ test ตัวสินค้า ก่อนทำการผลิตจริงและจัดส่งขึ้นตู้ต่อไป
ก็ตั้งแต่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเราได้รับประสบการณ์ดีๆไปเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ทั้งฝั่งตะวันออกกลางเองแล้วก็จีนเองนะคะ นอกจากนี้ก็ได้ฟังและทดลองทำจริงๆ ได้รับประสบการณ์จริงจากพี่ๆ จากโค้ชที่เป็นผู้ส่งออกตัวจริง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิอีกมากมายเข้ามาให้ความรู้กับพวกเรานะคะเรียกได้ว่าตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีก เพื่อเป็นพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเยาวชนต่อไปค่ะ